พบกับวิฑูรย์ใจพรหมนกนันทวันน้ำค้างวิงพิงกับเพลงน้องรักนักร้องค่ะ
สายันคนเก่าพี่เป้าคนเดิม อยากจะส่งเสริมให้น้องโด่งดังเรืองรุ่งแต่ว่าตอนนี้พี่เป้าก็อีรังตังนุงเลิกนานและวงลูกทุ่งจงมุ่งไปหาคนใหม่
<laughs> สวัสดีเจ้าอาจารย์สายัน
จะเรียกพี่เป้าว่าอาจารย์พี่เป้าไม่เคยไปใบ้หวยให้ใครพี่เป้าเป็นนักร้องเป็นศิลปินมีอะไรกับพี่เป้าเหรอ
คือว่าหนูสองคนนะเจ้ามาจากจังหวัดเชียงใหม่เจ้าจะมาสมัครเป็นนักร้องในวงอาจารย์สายันนะเจ้า
ตอนนี้พี่เป้าเลิกวงไปนานแล้วพี่เป้าเป็นศิลปินเดี่ยวหากินคนเดียวเอาอย่างนี้หนูลองไปที่สอนเพชรก็แล้วกัน
โอ้ยอย่างนี้หนูก็ผิดหวังแล้วค่ะอาจารย์พ่อหนูเนี่ยนะชอบอาจารย์สายันขนาดนักเลยเจ้าพ่อก็เลยฝากลูกท้อบนดอยมาฝากอาจารย์เจ้า
ลูกท้อพี่เป้าไม่ชอบพี่เป้าชอบแต่ลูกเต๋า
โอ้อาจารย์เจ้าลองจิ้มพอสักน้อยหนูเจ้า
ได้เพื่อไม่ให้เสียกำลังใจ
เจ้า เป็นได้เจ้าล้ำกว่าเจ้า
แค่ร้องก็จะแย่อยู่แล้วจะให้พี่เป้ามารำอีกคงไม่ไหวแน่
อันหนูสองคนก็ขอลาอาจารย์สายันไปหาอาจารย์สอนเพชรกันนะเจ้าสวัสดีเจ้า
โชคดีพี่เป้าก็จะไปงานของพี่เป้าเหมือนกัน กราบคารวะแฟนผู้ชมอันเป็นที่รักยิ่งของสายันสัญญา ไม่บ่อยครั้งครับท่านที่สายันสัญญา
อืม
ได้รับเกียรติให้มาเป็นตัวแทนคณะกรรมการห้ามมวย
แสบคอแทน
ถึงไม่ถนัดยังไงแต่สายันก็จะทำให้ดีที่สุดครับท่านวันนี้เป็นการกีฬาแข่งขันมวยไทย
อืม
ระหว่างนักมวยไทยและนักมวยญี่ปุ่น
อืม
ณลานเอนกประสงค์
อเนก
อเนกประสงค์สุนสิริมังครานุสรณ์รับรองความมันด้วยผมคอมช
เดี๋ยวก็เข้าคุกกันหมดหรอก
คอมชคือผมคุมมันชก
แล้วไป
วันนี้วันนี้เป็นการชกมวยอย่างโดดเด่นเผ็ดมัน
อือฮึ
วันที่หนึ่งแต่วันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ฮะ
อย่าลืมไปเลือกตั้ง
ครับ
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงอย่าขายเสียงขายสิทธิ์แต่พี่เป้าคิดจะขายรถ
นะ ใช่แล้ว แล้วจะขายทำไมเล่า
เพราะอะไรมันก็ดังหมดเครื่องดังแหนบดังโชคดัง
อ่า
ที่ไม่ดังมีสองอย่าง
อะไรเหรอ
แตรกับวิทยุ
เอาไอ้ที่จะให้ดังดันไม่ดัง
ตอนนี้ก่อนที่จะมีการชกมวยนั้น
อืม
สายันสัญญาจะนำท่านมาพบกับนักมวยทั้งคู่กันก่อนครับท่าน
โอ้มันจะได้ชกไหมเนี่ยวันนี้ฮะสันนิบาตจะกินก่อนนะเนี่ย
ดูนักมวยทั้งคู่
ฝ่ายแดงมาแล้ว
นักมวยฝ่ายแดงเป็นนักมวยไทย มกนักมวยฝ่ายแดงนักมวยไทยทนเอาหน่อยต่อยเพื่อน้องเมีย
โอ้โห
และนักมวยจากญี่ปุ่น
มานี่
โกโบริคิจิขนาดนะจ๊ะ
โอ้โหชื่อญี่ปุ่นนามสกุลเมืองเมือง
แต่ก่อนจะมีการชกมวยนั้นเป็นการชกแบบมวยไทย
อืม อ่า
ให้นักมวยทั้งคู่ไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์กันก่อน ดูการไร่รำมวยไทย ศิลหัวมวยไทย
ศิลปะอืม
ศิลปะมวยไทย ดูลักษณะนักมวยญี่ปุ่นถนัดไปในด้านเอว
เออได้เปรียบ
ลีลาดีมาก
อ่า
สงสัยจะชอบกินปลาดิบ
รู้ได้ไง
พุงจะยื่นแล้ว ดูลักษณะไร่รำสวยงาม ท่านี้เขาเรียกว่าท่ามังกรมังกรเหินฟ้า
ถ้าอะไร อ๋อ
ท่ามังกรเหินฟ้าท่านี้เขาเรียกว่าอีล่าเพลิดเพลิน
อีล่าเพลิดเพลิน
ดูท่าสวยงามเหลือเกิน พี่เป้าเห็นแล้วพี่เป้าสยิวเหลือเกิน
โอ้
ท่านี้คิดมาเองมังกรเหินฟ้า
อ่า
ท่าอีล่าเคลิม
เคิม
เคลิมผลรับรองสนุกสนาน ดูการร่ายรำของนักมวยทั้งคู่ ท่านี้
นารายณ์แผงสอน นี่รับได้ทำลายซะนี่ทิ้งไปเลยไม่พอใจเอาใหม่ รับได้อีกทำลายทิ้งไปซะไม่พอใจเอาใหม่ รับได้เอาคืนไปนี่
โดนที่เป้ากางเกงคนดีครับ
ท้ายเป้าตา
ทางนี้
ทางนี้
ก่อนที่จะมีการชกนั้น
มันจะได้ชกไหมในวันนี้
การชกมวยต้องมีกติกา การชกมวยไทยอย่าด่าพ่อล่อแม่ อย่ากัดหำเออ กัดโห กีฬามวยไทยต้องเข้าใจตัวเป็นคนต่างประเทศ ยืมตังค์แล้วต้องใช้
เชียร์แชร์ได้แล้วเนี่ย
กูเริ่มโกรธมึงแล้ว เริ่มยกที่หนึ่งของมวยคู่เอกของรายการ
อ๋อลีลา มาแล้วนะอ๋อ
หมดยกที่สาม
ยัง
ยกที่เท่าไหร่แล้ว
ยังไม่ได้ชกเลย
ล่อสมกพี่เป้าหลุดเลย เอาแล้วใครมาปิดไฟเองวะ
แม่ยังจะเล่นอีกไม่ใช่วิก
เริ่มยกที่หนึ่งของมวยคู่เอกของรายการชากะ
ชกอืมอ่ะโอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ นักมวยไม่ได้ต่อยนะแกนะมันคนเดียว
ชากะ
ชก ยัดซ้ายต่อยขวา อ๋อนี่ โอ้โหดูลีลานี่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 สายันตัวจริง ญี่ปุ่นเดินหน้าก็ไปนู่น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 ดูดูลีลา นี่สายันแต๊ๆเลยนะครับ ญี่ปุ่นค้ำหน้าไว้ก่อนหัวแดงเนื้อโชว์ลีลาครับ เอาละครับ นี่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 ดูลีลาสายันโอ้โห โอ้ยเบ้าตาตัวเองแล้วครับเนี่ย ชกอ้าวญี่ปุ่นแยบซ้ายญี่ปุ่นต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาค้ำหน้าไว้ก่อนต่อยซ้ายต่อยขวาค้ำหน้าไว้ค้ำดูลีลาสายันโอ้โหมาดมาด โอ้ยรำคาญสายันชกซ้ายชกขวาชกชก ซ้ายขวาโชว์ลีลาบั้นเอวซ้ายขวาซ้ายขวาลงไปแล้วครับเอาแล้ว
หมดยกที่หนึ่ง
ต้องเดินทางไกลไปที่สุพรรณ ไปหาทันให้ปันเป็นนักร้องลูกทุ่ง หนุ่มหน้าเสียงเด็ดสอนเพชรบอกอาไม่ยุ่งเลิกนานแล้ววงลูกทุ่งอามุ่งไปเลี้ยงไก่ชน
ไปไหนมานี่
โอ้ สวัสดีเจ้าอาจารย์สอนเพชร
เอ้ยอาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าอาเนี่ยเป็นคนแข่งเลยแหละ
อ่ะคือคือว่าหนูสองคนจะมาสมัครเป็นนักร้องในวงอาจารย์สอนเพชรนะเจ้า
โอ้จะสมัครเป็นนักร้องแล้วใครแนะนำมามากี่คนแม่มาไหมพ่อมึงมาไหม
เจ้า โอ้อาจารย์เจ้าเปลี่ยนจากหมามาเป็นสุนัขได้ก็เจ้า
ทำไมอะ โอ
ฟังแล้วมัน้จะลื่นหูหน่อยหนึ่งอ่ะ
อีหนูเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรในสำเนียงของคนสุพรรณเนี่ยพูดกันเนี่ยเดินสวนทางก็ต้องถามว่าไปไหนมา พ่อมึงเป็นม้าหรือเปล่าอย่างนี้เขาถามกันอย่างนี้ไอ้เรื่องวงดนตรีไม่ต้องมาคุยกับอาแล้วตอนนี้อาเลิกไปแล้ว
เจ้า อือฮึ
ตอนนี้อาหันมาเลี้ยงไก่ชนแล้วถ้ามาเที่ยวบ้านอานะไอ้เรื่องไข้หวัดนกนี่นะ
ไข้หวัดนก
เออมันเป็นไข้ก่อนนะค่อยเป็นไข้ ใช่ไหม
ค่ะ
มาเที่ยวบ้านอานี่ไข้หวัดนกไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาดูแลไก่อาอย่างดี
โอ้อย่างอี้หนูก็ผิดหวังแล้วกะอาจารย์หนูอุตส่าห์เอายาดองจ้างกระทืบโลงมาฝากอาจารย์เนี่ย
ทำไมอ่ะ อือโอ้จะว่าจะช้างกระทืบโลงเลยเล่าข่าวจะตอนนี้จะกระทืบอาลงลงอยู่แล้วแล้วหนูเอามากี่ขวด
ค่ะ ก็นึกว่าอาจารย์มาเอาอี
อืมถามได้ของชอบไง
ลาเจ้า
นี่โชว์ลูกคอสั่นเลย ไม่รู้จักซ่อนเพชรสั่นแล้ว
ปิ๊กมาเชียงใหม่ใครใครบนเซ็งอาชีพทำเพลงมีแต่ของปลอมขายเกลือนความหวังตั้งไว้ตอนนี้มันเริ่มลางเลือนหนูไล่ชวนเพื่อนเปิดร้านทำมาค้าขาย
เฮ้ยไปสมัครเป็นนักร้องก็บ่ได้เป็น ไปห้างไหนห้างไหนเขาก็จมว่าเทพผีซีดีเถื่อน
มึงน่าจะไปห้างโต้ง
ข้าเจ้าก็เลย เปลี่ยนใจเจ้ามาเป็นแม่ค้าขายของกาดนัดพ่อกะขนาดในกาดนัดยังมีเทพผีซีดีเถื่อนพอนะ ซีดีวิทูลใจพรหมหน้าดำกุมงุมหันตัวจริงไปกระจัดเหรอ <laughs> ของปลอมนี่นะมาตึ้งบดีพ่อบอกกี่เตื้อแผ่น ภาพก็กระตุกเสียงก็บดีเขาจะละก้ายก้ายก้ายกับเทพผีซีดีเถื่อนเนี่ยให้โลกมันขวางทุก
แม็ก แม็กะแม็กะ
เจ้า
แปดห้ามีเหรอ
โอ้ไอ้นี่อย่างใดตั้งขายของเบตเตอร์เลสบาหานกะไม่ใช่ขายหวยเนอะ
โอ้มาซื้อบุหรี่แปดห้า
<laughs> สุแม่ตาเจ้าไอ้จะเอาอะไรอย่างอ่ะ
แล้วขาย แล้วขายยังห้องเนี่ย
มีกุกอย่างอ่ะเจ้า
มีอย่างห้อง
มีกระเทียมพริกไทยตะไคร้หัวค่ะกะปิน้ำป่าโซดาน้ำแข็งพริกดำพริกแดงปลาแห้งปลาทูนี่เจ้าไปชักยักไอ้แคักชัก โอ้ ไอ้คนซื้อของตะกี้ไปไหนฮะ
มันจะมารอทำห่าเลยเรา
ฮะ
บ้าอยู่คนเดียวเนี่ย
ล่มบดีวันนี้ที่การนั่นมีประกวดห้องเพลงไปสมัครห้องเพลงดีกว่า
ทำไม โอ้ตอนนี้บ้าบ้าร้องเพลงประกวดเอา โอ้เป็นนักร้องมาเนี่ยเป็นแม่ค้ายังซุ่มซ่ามอีก ครับณเวทีแห่งนี้จะเป็นการประกวดร้องเพลงนะครับเป็นการประกวดร้องเพลงคู่นะครับธรรมดาที่จะเป็นร้องเพลงเดี่ยวนะครับแต่วันนี้เราจะมาประกวดร้องเพลงคู่เพื่อชิงถ้วย โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี มาทำไมครับเนี่ย
อ่าได้ยินข่าวว่ามีงานประกวดห้องเพลงมั้ง ใครห้องเพลง
รู้ อยากร้องเพลง หน้าอย่างนี้ร้องเพลงได้นะครับ
ไม่ได้หน้าห้องปากห้องเว้ย
แล้ว
เว้ย
อันนี้มาอย่างกระหังเลยแล้ว สมัครร้องเพลงเขาร้องเพลงคู่นะมีคู่ไหม อ่าโอเคมาพอดีเลยอ่ะ
มามามาจอยกัน
ไอ้นี่ห้องได้ว่ะ
เฮ้ย อันนี้แซมประเทศไทยอ่าฮับพวงหลีดด้วย
อะไร
พวงมาลัยว้ายมาลัยเป่า
ขอบคุณค่ะจำหนูได้เนาะ สาเปลี่ยนหน้าแล้วเนี่ย
ฮะ นี่ขนาดเปลี่ยนแล้วกันเนี่ย
เปลี่ยนแล้วค่ะ
น้องห้องเพลงกู้ไม่ได้ต้องทำอารมณ์เพศก่อนอารมณ์
อารมณ์เพลง
อารมณ์เพลงก่อน
ไอ้บ่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เจ้ายืนกู้กันบ่ได้ก็ได้
<laughs> มีน้อยกินตามน้อย
ไอ้นี่ยังไง
ห้องเพลงคู่อ่ะดนตรี
นิสัยบดี
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลๆสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาคนหน้าดำร่างกายกำยำแม่หน้าดำยังกับลิง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราดิ้งดอง
นึกนึกดูาตาเหมือนคิงคองไม่อยากจะมองหน้าเหมือนคิงคองจริงๆ
ฉันไม่มองและฉันไม่มอง
ไม่มองฉันก็ไม่ให้
ฉันไม่มองน้องอายอะไร
ตัวยังควายแล้วใครจะจ้อง
ในเมฆมาทับดับแล้วดวงดาราขอหอมหน่อยควันตาน้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเลี้ยวมอง
โอ๊ย
โอ้อีเนี่ยคุยตั้งเนี่ย
เข้ามาเลย
เฮ้ยผมมี มันหักใส่ฮะ มันหักใส่อ่ะ
มันใส่มันเมาไม่ช่าง
งามกับงามรอกับรอเตี้ยกับเตี้ยไอ้ป๊อก
อีดำ
เฮ้ยรอบมาได้มาห้องมาห้องมาละ
มันนึกว่ามันงามก็
ทำไม
ฮะโดมหัวหัวถ้าจะไปหนุนหมาเน่ามานี่
เฮ้ยไปว่าเขาโอ้คู่แรกเป็นอะไรวันนี้นะคู่แรกก็ทะเลาะกันซะแล้วพบกับคู่ที่สองนะครับเชิญสวัสดีโอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยมาอย่างกระแย่นะลายพร้อยอย่าง นี่เขาประกวดร้องเพลงคู่มีคู่มั้ยหรือเปล่า
ฮะ
เขาประกวดร้องเพลงคู่
อ้าวก็ผมได้ยินประกาศผมหากู้ผมมาแล้วครับ
มีเหรอ
คนนี้ครับ
อย่าบอกนะว่าคนนี้
โอ้เดียครับ
อันนี้โอลิฟหรือโอเลี้ยงมาเนี่ย
โอ้ งามนะคนเนี้ยงามแบบไม่มีที่สู่คติเลย ร้องเพลงกู้เอาฮือยศติ่งไปเลย
เอาชนะคู่แรกเลย
อ๋อ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ คู่ที่สองนะครับ ถ้าจะเพราะนะสองคนนี้เข้ากันได้
โฮ จู โย โย บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือเอาขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่ที่อยู่สมุทรสาคร พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง นับว่าเป็นบุญ
เอากูไปห้องมดอ่ะไม่ได้ห้องสักท่อน
จะเนี่ยก็ไปห้องยังไง
กูไม่ได้ห้องสักท่อนอ่ะ
ก็ไปห้องอย่างเพชรก็เปิ้ล
ท่อนได้ก็ของมึงไปหมดอ่ะ
ไอ้ยันน่ะก็ได้ห้องอย่างใดอ่ะ
ห้องเพลงกู้ไปก็ห้องสองคนก่ะ
นั่นนั่นห้องสองคนไม่ไปเป็นเรื่องไม่หูเรื่องอะไร
บอกหูเรื่องนะเปิ้ลแปลงมาอีโลเพลงกู้กับห้องสองคนนะกะ
ห้องสองคนมาหูเรื่องนะ
หูกะเอาไป
มึงว่าหูอี
หู
เออลองลองพออ่ะ
ลอง
โอ้ เพลงมาห้องสองคนได้อย่างไรอ่ะ
ก็ได้อะกะ
ระวังนะ บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนา
น้องก็ทำนาเกลือ
นาเกลื อ
ขายเกลือ
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ส่วนตัว
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ยุพินอยู่สมุทรสา
ส่วนตัวอยู่กินอยู่สมุทร
ยเอาละยุ่งหยาบยุ่งเหยิงพร้อมได้เป็นท่อนได้บ่หัว
ก็หาถึงบอกว่าเพลงกู้มันบอกหูเรื่องนะ
มันพูด
ก็เมื่อมาเถียงฮะติ๊กติ๊กอ่ะ
ยุ่งพออย่างแน่งอ่ะมาเดียวเนี่ย
ก็แน่อย่างไรกับมึงว่าห้องกู้มาหูเรื่องไอ้อะฮะ
กูบอกห้องเหมืองเลยอะรำคาญ
เอานั่น
บอเดอร์มึงกับกูกับเนี่ยตัดขาดกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เอานั่น
เอาละ
บ่ต้องมานับญาติกันเลย
โอ้โหอีนี่
นั่น
ไฟตายก็บ่ต้องไปเผาผีกัน
โอ้มันโคตรก็อย่างนั้นเลยห้องเพลงนี่บ่ได้ฮันว่ามันหูเรื่องอ่ะ
อารมณ์เสียแบบเนี้ย
เออไปเลยไปเลยเราเสียไปเลย
มาห้องตัวละไปละ
มันตายฮะมาแค่ห้องกู้กับมึงหรอก
นี่หยัง
ไม่ยิงห้าอย่างเหม็นขี้แห้มึงบึกอ่ะ
กินที่แฮที่ไหน
ไอ้ยัง
อันนี้มันกินน้ำหอมเว้ย
น้ำหอห้าอย่างใช่อย่างน้ำป่าที่บนโลกท่านอ่ะ
อ้าวน้ำหอมกินขี้แฮกูอะ
ไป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 อ้าปากกำไอ้ไม่งนต่อปากว่องๆอ่ะเออห้ามห้องอะไรอ่ะ
เออเป็นอะไรเนาะคู่สองก็ทะเลาะกันอีกแล้ว
อ่าหันก็มันห้องบัตรได้นะเพลงกู้เนี่ย
ผ่านไป ทำไมอ่ะ
มันจะลู่สูนกันนะคะ
เออเขาต้องร้องคนละท่อนกัน
กันนะคนละท่อนมันไปหูเรื่องนะมันหูเรื่องของมันเองอ่ะ
เออ ยังศูนย์กันไปไม่รู้เรื่องเลย
อ่าแต่คิดชื่อเพลงว่า
นะ ชื่อเพลงว่า
นักร้องน้องรักอยู่ในชุดใบชุดที่สิบแปดของวิทูลใจพรหม
น้องรักนะฮะ